ถึงงานแล้วจ้า ห้องน้ำทางไหนคะ ห้องน้ำทางไหนคุณลูก
ห้องน้ำเหรอคุณแม่
ค่ะ
ห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นค่ะ
ทางนี้ไม่มีเหรอ
ไม่มี
จะเป็นรถเหรอ
ไม่เป็นห้องน้ำเขาทำใหม่สามห้อง
อ๋อ โอ้ยวันนี้ก็หนาวอีกแหละ ลมวีวีมาอีกแล้ว ไปเสร็จหรือยังคุณลุง อันนี้ก็ประมาณ ทำงานตามหน้าที่เนาะพี่น้อง คุณนายแม่เพิ่งมาถึง ทุกคนก็ทำงานนะคะ น้องต้อง น้องต้อง น้องต้องแล้วก็น้องอะไรเนี่ย
ค่ะ
น้องอะไร
แมวค่ะ
น้องแมว
เปลี่ยนคนค่ะ
<laughs> ทุกคนก็ทำงานตามหน้าที่นะคะ
อันนั้นน้องรจนาค่ะ
อันนั้นน้องรถ
จ้ะกับน้องดุค่ะ
อันนั้น อันนั้นน้องดู
น้องดุค่ะ
น้องดูกน้องดากไม่หนาวจ้า
อุ้ยไม่หนาว
อากาศปกติค่ะ ไม่หนาวจ้า
จ้ะ ตรงไหน นาเวที
นี่ค่ะ มาแล้วสายันซาว สายันซาว
เนี่ยได้คลิปแล้ว
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะไปเบา
อยากรู้ว่าช่องอะไร
ปาโก้ครับ
ช่องอะไรจ๊ะ
ปาโก้ลำเพลิน Official รถทั่วร์แม่
ฮะ
รถทั่วร์ครับปาโก้ครับ
ปาโก้
ครับผม
เอ้าปาโก้มาจากไสเนี่ย
อุบลครับ
อุบล
แม่นครับ
เคยไปเพชรลำเพลินบ่
บ่ครับบ่
บ่เคยไปแมันบ่
แม่นครับ
อ๋อ
ผมมารวมกับบอสโจปีแรก
ดี
เป็นว่าเอารถแอร์มาเด้อป๋าคันหนึ่งมาซอยแน่ว่าซั่น
เหรอ
ครับผมปกติก็ขายกาแฟเสดือนน้ำเรา
รถ รถแอร์เหรอ
แม่นครับ
โอเค โอเค เอาเดี๋ยวไป ห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ เพิ่งมาค่ะ ไปแล้วค่ะ ตอนนี้หน้าเวที รถทุกคันยังไม่เสร็จนะคะ จักหน่อยจั่งสิออกมาไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีคนปูเสื่อ <laughs> หวัดดีจ้า น้องอะไรนะ
คะ
น้องอะไร
แป้งค่ะแม่
ฮะ
แป้งค่ะ
น้องแป้งเหรอ
<laughs>
น้องไม้ไปไหนอ่ะ
อยู่ทางพุ่นค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีคนนะ
แม่นค่ะ
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิให้อ่ะคนติดตามออกมาไลฟ์สดเหมือนกัน
เออ
เดี๋ยวคุณแม่ก็จะออกมาเดินเหมือนกันนั่นแหละ
นี่
จะได้
วันนี้อากาศดีเนาะแม่เนาะ
รับเออ เออ อากาศพอดีพอดีเลยเนี่ยตอนนี้อ่ะพอดี
แม่นค่ะพอดี แม่นค่ะ
อากาศแบบสบายๆ แล้วมันก็
แม่น
มันเป็นเดินใหญ่เนาะ
แม่นเป็นเดินค่ะ
เออ เป็นเดินใหญ่
<laughs> เป็นเดินใหญ่
เดี๋ยวคุณแม่ไปไอ้นี่ก่อน ไปเบาแป๊บหนึ่งค่ะ
จ้าแม่
เดี๋ยวคุณแม่จะมาเป็นเพื่อน ไปละค่ะ โอ้ แม่ค้าแม่ขาย อากาศเย็นสบาย แม่ค้า เยอะแยะเลย เยอะแยะเยอะแยะเลย โอ้ย ลมเย็นสบายเลยพี่น้อง โอ้โห โอ้โห ตอนนี้แม่ค้าก็กำลังว่าง กำลังจัดของเรียบเรียบร้อยเรียบร้อย นายแม่ก็เพิ่งมาถึงนะคะ เดี๋ยวจักหน่อยค่ำๆคุณนายแม่ก็สิออกมาเดิน หากินหาอยาก ก๋วยเตี๋ยว กระเพาะปลา ก๋วยเตี๋ยวกระเพาะปลา อาหารมีอะไรบ้างดูก่อน หมูโอหมูกระทะ ปลาหมึกย่าง หมูกระทะ หมูกระทะ อะ ลุง เสร็จหรือยัง ฮะ ยังไม่เข้าเหรอ
ผมไม่คนเจ็บ
อ๋อยังบ่ทันมีคนเก็บอ่าบ่เป็นหยัง
เราก็เข้าก่อนตัว
แม่เอา
จะเป็นไร
อันนั้นมันเต็มแม่รอต้องรอโอ้ชนข่อยเด้อ เพิ่งมาถึงนะคะ เพิ่งมาถึงนะคะ มาดูหน้างานนะคะ วันนี้ที่โล่ง ที่กว้าง สบายค่ะ ที่โล่งมากเลยนะคะทุกคน นี่อยู่ที่ สุรินทร์ อำเภอรัตนะ ค่ะ เวทีเราก็ ห้าสิบห้าสิบนะคะ
ขึ้นได้ลบไปแล้วมันก็
แอดมิน ปุ๊บปั๊บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนาวไหมคะ
เอาไหนแม่บอกแม่จะกลับกรุงเทพ ไม่ได้กลับ
ยาวเลย
อยู่ยาว
ไม่ไม่กลับ
อ๋อกลับ
แต่ยังเดี๋ยวต้องดู ยังไงก็ นี่แหละ แต่เขาจะเข้าบ้านแพงวันไหนป๋าบอก ยาวเลยนะ ฮะหงายเงือบเลยเมื่อเช้านี่
ไม่มีนะคะไม่มีเข้าทางบ้านแพงนะคะ
เสื้อผ้าอยู่นั่นเต็มเลย เอามาแค่นี้แค่สี่ห้าชุดเอง
หนาวนะแม่
หนาว
ใส่แค่นี้หนาวไหมคะนี่
หนาว
ใส่เสื้อแค่นี้หนาวไหม
หนาว
ทำไมใส่แค่แค่นี้
มีอยู่ในรถมี
อ๋อ เดี๋ยวไปใส่ข้างในรถอีกใช่ไหมคะ
เตรียมเตรียมอยู่
ของหนูใส่ขนาดนี้หนูยังหนาวเลย หนูต้องไปใส่อีกตัวหนึ่งโอ้
ระวัง อ่าคุณแม่มาเข้าห้องน้ำ
หนูต้องไปใส่อีกตัวหนึ่งค่ะต้องไปใส่ อันนี้ก็ใส่สามตัวแล้วนะคะ เนี่ย
อยู่
เสื้อคอเต่าข้างใน
อยู่ในรถมีเสื้อยีนใส่เสื้อยีนตอนนี้ใส่ไปก็เหมือนไม่ใส่เลย มันทนความเย็นไม่ไม่ไหวมันทะลุเข้าไปในเนื้อเราหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ค่ะมันหนาวมาก
หนาวมาก
หนูใส่เสื้อยืดข้างในแล้วก็เสื้อคอเต่าทับ แล้วก็เสื้อไหมพรมตัวนี้ทับ
นี่เสื้อยืด
แล้วก็เสื้อตัวนี้ทับอีก
เออ
ยังหนาวเลย
ยังมีเสื้อสองชั้นเหมือนกัน
อ๋ออันนี้ก็คือสามชั้นแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่
แล้วก็ไปใส่จะไปใส่ข้างในรถอีกตัวหนึ่ง
ใช่ ใช่ แล้วก็ผ้าห่มอีก
อ่าดูสิ มันเอาไม่อยู่อ่ะ
อ่า เอ่อสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าช่วย
เดี๋ยวไปโคราชที่สิบเจ็ดหนูค่อยไปซื้อตัวหนาๆใหญ่ๆ เพราะว่าหนูไม่ได้เตรียมมาจากบ้านเพราะหนูคิดว่าหนูเอาตัวที่มันอุ่นมาแล้ว
ช่วยกดไลค์กดแชร์ อ๋อ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้
อยู่บ้านหนูเยอะ เสื้อโค้ทน่ะแม่
โอ้ยอยู่บ้านน่ะ
เพราะหนูไปเที่ยวต่างประเทศบ่อย
ใช่ อยู่บ้านน่ะไม่ต้องห่วงหรอกซื้อเตรียมเอาไว้อะ
เสื้อโค้ทเต็มเลย ใช่ค่ะ แต่ว่ามันหนูไม่คิดว่ามันจะหนาวขนาดนี้ไง
เทพอะ มันไม่หนาวกรุงเทพมันไม่หนาว ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
เสื้อโค้ท